สวัสดีครับ ผมน็อตจาก NINEFITS นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวเครื่องนะครับ รุ่นท็อปนะครับของ Multi Function Smith Machine นะครับ รุ่น G ยี่สิบ นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับว่า มันมีอะไร อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเป็นยังไงขนาดเท่าไหร่นะครับทำไมมันถึงเป็นรุ่นท็อปนะปัจจุบันนะครับ ไปดูกันนะครับ เริ่มจาก Dimension มันก่อนนะฮะ ขนาดตัวเครื่องนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าขนาดตัวเครื่องเนี่ยครับ ช่วงบาร์นะครับ บาร์ตัวนี้จะสั้นที่สุดนะครับในทุกรุ่นนะครับ ก็คือจะมีความความยาวของบาร์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนนะครับ ส่วนความลึกนะครับ ความลึกก็คือจาก ด้านท้ายนะครับ มาด้านหน้าเนี่ยฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยสองเมตรยี่สิบห้า เซนครับ ก็คือจะได้เปรียบเรื่องบาร์ที่สั้นกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ สามารถเดินทะลุได้นะครับ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ เหล็กก็หนาตามมาตรฐานนะครับ ส่งออกนะครับ ตัวนี้ก็ใช้โรงงานเดียวกันกับรุ่นอื่นๆนะครับ ที่เป็นโรงงานเดียวกับ Forge ยู เอส เอ นะครับ มาดูที่บาร์โหนนั่นก่อนนะครับ เนี่ยฮะ บาร์โหนรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีแบบจับกว้างจับแคบจับด้านในนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ มีตัวจำลองปีนหน้าผามาให้นะครับ ฝึกมือนะครับ เหมือนรุ่น จี สิบห้า นะครับ แล้วก็จะตรงกลางนี่ฮะ ก็จะมีที่ใส่ ที อาร์ เอ็กซ์ หรือกระสอบทรายนะครับ ไว้ชกมวยนะครับ ต่อมานะครับ มาดูที่ระบบสมิธก่อนครับ Smith Machine นะฮะ ก็ยังเป็นระบบลูกปืนนะครับ เป็นลูกปืนเกรดเดียวกับฟิตเนสนะครับ เพื่อจะเห็นได้ว่า ตรงนี้นะฮะ ก็ขอสับเนี่ย ก็จะค่อนข้างหนานะฮะ แข็งแรงเห็นไหมครับ และตัวพักต่างๆเนี่ยก็แข็งแรงฮะ ป้องกัน บาร์หล่นนะครับ ส่วนแกนบาร์นะครับ ก็แน่นอนฮะ จุดเด่นของ รุ่นนี้ก็คือเป็นแกนบาร์อลูมิเนียมครับ เห็นไหมฮะ เพียงแต่ว่าขนาดนะฮะ ขนาดความกว้างของบาร์เนี่ยจะสั้นกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือตัวเครื่องเนี่ยฮะ จากเสาซ้ายขวาเนี่ยฮะ จะประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเซนนะครับ ส่วนพวกรุ่น จี สิบห้า จี เก้า พวกนี้จะ หนึ่งร้อยสามสิบ สามสิบสาม เซนนะครับ จุดใส่แผ่นนะครับ ก็ยังเป็นสแตนเลสนะครับรูขนาดสองนิ้วนะครับ เช่นเดียวกับรุ่นอื่นๆนะครับ แต่ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับ รุ่นนี้นะครับ บาร์จะไม่มีเป็น counterbalance นะครับ บาร์ตัวนี้จะมีน้ำหนักนะครับ ก็คือถ้าเราปล่อยเนี่ย จะร่วงเลยนะครับ จะหนักอยู่ที่ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลนะครับ ก็คือข้อดีของมันก็คือเพื่อนๆ feel นะฮะเหมือนเรายก บาร์เบลโอลิมปิกเลยนะครับ ก็คือจะใช้แผ่นไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำหนักในตัวไอ้นี่ฮะก็จะมี safety bar safety ก็เหล็กหนานะครับ ข้างในเนี้ยก็เป็นระบบลูกปืนนะครับ ลื่น smooth มาที่จุดเด่นนะครับของเจ้าเครื่องนี้ก่อนนะครับ ก็คือเจ้าชุดแขน Iron Arm ตัวนี้นะครับ ซึ่ง จะสามารถปรับกว้างแคบได้แปดระดับนะครับ โดยนี่ฮะ ดันเจ้าตัวสีเหลืองๆนี่นะครับ เพื่อปรับกว้างแคบนะครับ และเสาคู่หน้าเนี่ยก็ปรับขึ้นลงได้เหมือนทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีตัวเลขบอกด้านข้างนะครับ เป็นเสาสเตนเลสนะครับ ส่วนชุดเคเบิลนะฮะหรือรอกต่างๆเนี่ยฮะ ก็มีขนาดหนานะครับ รับน้ำหนักได้เยอะครับ เหมือนทุกรุ่นเลยครับ มากับ pin load นะครับ pin load ตัวนี้จะแยกซ้ายขวานะครับ ไหมฮะ ก็คือมาใน น้ำหนักที่เริ่มต้นที่ห้าสิบเก้ากิโลนะครับ ข้างละนะครับ ก็คือสองข้างก็ตีกลมๆก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับ ข้อดีคือมันแยกซ้ายขวานะครับ เล่นของใครของมันนะครับ โดยมากับอัตราทดนะครับ ก็คือสองต่อหนึ่งครับ ข้อดีก็อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปนะครับ คือน้ำหนักมันจะค่อยๆไล่น้ำหนักนะครับ แล้วตรงด้านหลังเครื่องนี้นะฮะ จะมีที่แขวนเก็บอุปกรณ์นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ มีตะขออยู่ห้าอันครับ ส่วนด้านข้างตัวเครื่องนั้นก็จะมี ที่เก็บแผ่นนะครับ ข้างละสามนะครับ เป็นหก แล้วก็มีแผ่นปิดนะฮะเนี่ยฮะสีดำๆนี่คือแผ่นปิดยาวคุมเครื่องเลยนะครับ คุม pin load นะครับ เพื่อความสวยงามและป้องกัน อันตรายนะครับ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์เสริมซึ่งเป็น ที่เด็ดของเจ้าเครื่องนี้นะครับ เอามาดูอุปกรณ์เสริมทั่วไปก่อนก็คือนี่ฮะมี bar dip เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็จะมี ที่วางบาร์นะครับ แล้วก็มี safety bar ซึ่งเหล็กหนาครับนะฮะ เหล็กค่อนข้างหนาเพื่อนสบายใจได้เลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมนะฮะที่มันเยอะกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละตัวนะครับ มากับชิ้นแรกก่อนนะฮะนี่ฮะที่เพื่อนๆเห็นแผ่นใหญ่ๆนะฮะ นี่ก็คือแผ่นถีบ leg press นะครับ ซึ่งให้มาเลยนะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในเครื่องนะครับ ก็จะใส่เหมือนรุ่นอื่นๆ ก็คือใส่ไว้ที่แกนบาร์เบลนะครับ อ่าแล้ว ชิ้นนี้คือชิ้นสำคัญนะฮะที่ในรุ่นอื่นไม่มีนะครับ เพื่อนๆจะเห็นแท่งดำๆยาวๆนี้นะครับ ซึ่งเราเอาไว้ติดกับเสาคู่หน้านะครับ เพื่อจะ ใส่เป็นที่เนี่ยฮะ ใส่ที่รองเข่า ที่รองเข่าด้านในนะครับ ตัวนี้คือที่รองหลัง support หลังนะครับ เวลาเรา fly หนักๆ ก็จะได้ตัวไม่ถอยหลังเข้าไปนะครับ และนี่นะฮะเป็นที่ยันเท้านะครับ เราจะใส่นะครับ อยู่ตรงแกนข้างบนเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็สามารถปรับ ขึ้นลง ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์บาร์สั้นนะครับ เพื่อนๆเห็นนะฮะไว้เล่นหน้าแขน บาร์สีเงินเงินนะฮะก็เป็นบาร์ตรงไว้เล่นกับเคเบิลนะครับ มี V grip นะครับ แล้วก็ไอ้ยาวๆแท่งดำๆนี้ก็คือ lat pulldown นะครับ ซึ่ง lat pulldown รุ่นนี้ส่วนมากก็จะเล่นตรงกลางเครื่องนะครับ มีเชือก tricep rope มาให้ มี jaw lock นะครับ คู่หนึ่ง อ่า ไอชิ้นนี้นะครับ ก็คือไว้สำหรับช่วยในการโหนบาร์นะครับ คล้ายๆยางยืดนะครับ ไว้ใส่กับเคเบิลนะครับ เพื่อช่วยน้ำหนัก ตัวเรานะครับ ในการพยุงเวลาโหนบาร์ครับและอันนี้ก็คือที่รัดข้อเท้านะครับ จะมาแบบนุ่มใหญ่เลยครับ นี่ก็เป็น V bar นะครับเล่นหลังแขนก็ได้นะครับ เนี่ยฮะเหตุผลที่มันราคา สูงที่สุดเพราะว่าอุปกรณ์เสริมมันค่อนข้างครบครับ เพื่อนๆคนไหนชอบอุปกรณ์เสริมที่ครบเนี่ย ต้องรุ่นนี้เลยครับข้อดีก็คือเห็นไหมฮะเพื่อนสามารถจะหันหน้าเข้าไปเล่น หรือหันหลังเข้าไปเล่น ก็ได้หรือเดิน ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่นะครับ ก็สามารถเดินรอบได้เลย เนี่ยฮะรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น top สุดณขณะนี้ของ Multi Function Smith Machine นะครับอ๋อและที่ลืมบอกไปนะครับ pin load นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่า ห้าสิบเก้า กิโลเนี่ยไม่พอนะครับ สามารถนะครับเพิ่มเป็นข้างละ เก้าสิบ โลได้นะครับ โดยจะต้องเพิ่มเงินนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ ก็สามารถมาลองมาทดลองมาดูมาเล่นนะครับ ได้ที่ร้านนายฟิตนะครับ อยู่นวมินทร์เจ็ดสิบนะครับ เข้ามา สองร้อย เมตรขวามือครับ หรือถามผมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเพจ ไลน์แอดหรือ ไลน์ร้าน ไลน์ส่วนตัวนะครับ ไงเดี๋ยวคลิปหน้าครับ ผมจะมารีวิว ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ